แน่นอนครับว่าใครๆ ก็อยากได้การรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ แต่เมื่อทรัพยากรของประเทศเรามีจำกัด เราจะตัดสินใจเรื่องที่ยากที่สุดแบบนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการตัดสินใจที่สำคัญมากๆ ในระบบสาธารณสุขของประเทศเรากันครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่ามียาตัวใหม่ที่ช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ แต่ราคานี่สิครับ สูงถึงหลายล้านบาทต่อคนคำถามสำคัญเลยก็คือ ระบบสุขภาพของรัฐ ควรจะจ่ายเงินสำหรับยานี้หรือเปล่า นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย ปัญหานี้มันก็เลยเหมือนการชั่งน้ำหนักระหว่างสองสิ่งที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือความหวังของผู้ป่วยคนหนึ่งกับสุขภาพของคนทั้งประเทศ เพราะในเมื่อเรามีงบประมาณที่จำกัดการจะให้ทุกอย่างกับทุกคนมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะหาจุดสมดุลที่มันยุติธรรมที่สุดได้ยังไงล่ะครับ ทีนี้เพื่อจะรับมือกับความท้าทายแบบนี้ได้เนี่ยหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงประเทศไทยเราด้วย ก็ได้พัฒนากระบวนการที่เป็นระบบขึ้นมาครับ ซึ่งเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพ หรือ HTA นั่นเองครับ มันเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเราตัดสินใจเรื่องยาก ๆ แบบนี้โดยเฉพาะเลย และเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยก็มาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือคู่มือการประเมินเทคโนโลยีด้านสุขภาพสำหรับประเทศไทยครับ เรียกได้ว่าเป็นคัมภีร์ที่บอกหลักการและขั้นตอนทั้งหมดเลย ว่าการตัดสินใจเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วเจ้า HTA เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืม เอาแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ มันคือกระบวนการที่ใช้หลักฐานและข้อมูลมาช่วยตัดสินใจเชิงนโยบาย คือไม่ใช่ใช้ความรู้สึกนะครับ เพื่อจะตอบคำถามว่าเทคโนโลยีสุขภาพชิ้นไหนที่รัฐควรจะใช้งบประมาณไปสนับสนุน
ถึงจะฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่จริง ๆ แล้วกระบวนการ HTA เนี่ยมันแบ่งได้เป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ครับ อย่างแรกเลยคือ เปรียบเทียบทางเลือก ก็คือเอาเทคโนโลยีใหม่มาเทียบกับการรักษาแบบเดิม ๆ ที่มีอยู่ สอง. คือการวัดความคุ้มค่า ซึ่งตรงนี้จะวิเคราะห์ทั้งต้นทุน แล้วก็ผลลัพธ์ทางสุขภาพเลย และสุดท้ายครับ ประเมินภาระงบประมาณ เพื่อจะดูว่า เอ๊ะ ระบบของเราจ่ายไหวหรือเปล่า ถ้าต้องการให้ทุกคนที่ต้องการใช้
ใน สาม ขั้นตอนนี้เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลย ก็คือการวัดความคุ้มค่านี่แหละครับ โดยเฉพาะฝั่งของผลลัพธ์คำถามก็คือ เราจะวัดสิ่งที่มันจับต้องไม่ค่อยได้อย่างสุขภาพที่ดีเนี่ยออกมาเป็นตัวเลขที่เอามาเปรียบเทียบกันได้ยังไง ผู้เชี่ยวชาญเขาก็เลยมีคำตอบครับ คือเขาใช้หน่วยวัดที่เรียกว่าปีสุขภาวะ หรือ QALY ซึ่งย่อมาจาก Quality Adjusted Life Year โอ้โห แนวคิดนี้ผมว่าลึกซึ้งมากนะครับ เพราะมันไม่ได้นับแค่ว่าเรามีชีวิตอยู่กี่ปี แต่มันรวมคุณภาพชีวิตในแต่ละปีเข้าไปด้วย โดยเขาให้คำนิยามว่า หนึ่ง QALY เนี่ยก็คือการมีชีวิต หนึ่ง ปีด้วยสุขภาพที่สมบูรณ์เต็มร้อยครับ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างนี้กัน จะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมติว่ามีการรักษาหนึ่งที่ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยออกไปได้อีก สาม ปี
ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าตลอด สาม ปีนั้น ผู้ป่วยต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดที่มันรุนแรงตลอดเวลาเลยล่ะ เรายังจะเรียกมันว่าเป็น สาม ปีที่ดีจริง ๆ ได้อยู่หรือเปล่าครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่ QALY เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ จากตัวอย่างเมื่อกี้แม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ สาม ปี แต่พอประเมินคุณภาพชีวิตแล้ว อาจจะได้คะแนนอรรถประโยชน์แค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นเอง พอนำมาคำนวณนะครับ ก็คือเอา สาม ปีคูณ ศูนย์จุดหก มันก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดแปด ปีสุขภาวะ หรือ หนึ่งจุดแปด QALY นี่แหละครับ คือวิธีที่เขาเปลี่ยนแนวคิดที่เป็นนามธรรมมาก ๆ อย่างคุณภาพชีวิต ให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันได้ เอาละครับ พอเราเข้าใจฝั่งของผลลัพธ์ที่วัดด้วย QALY กันไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงอีกด้านหนึ่งของสมการที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของต้นทุนครับ และในการประเมินแบบ HTA เนี่ยคำว่าต้นทุนมันไม่ได้หมายถึงแค่ป้ายราคาของยาอย่างเดียวนะครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือคู่มือของไทยเนี่ยแนะนำให้ใช้สิ่งที่เรียกว่า มุมมองทางสังคม ในการวิเคราะห์ต้นทุนครับ ซึ่งเป็นมุมมองที่กว้างมาก ๆ เพราะมันพยายามรวบรวมต้นทุนทุกอย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลเป็นคนจ่าย แล้วต้นทุนที่ว่านี้มันมีอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่ต้นทุนทางตรงทางการแพทย์ อย่างเช่น ค่ายาค่าตรวจต่างๆ เนาะ แล้วก็มีต้นทุนทางตรงที่ไม่ใช่การแพทย์ เช่น ค่าเดินทางของผู้ป่วย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้นทุนทางอ้อมครับ อย่างเช่น การสูญเสียรายได้ของญาติที่ต้องลางานมาดูแลเรา การมองแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพผลกระทบทางเศรษฐกิจที่แท้จริงได้แบบครบถ้วนรอบด้านเลยครับ โอเค สมมุติว่าเทคโนโลยีใหม่เนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลย แล้วพอเทียบกับต้นทุนทั้งหมดแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะมันยังเหลือคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดอยู่ และคำถามนั้นก็คือ แล้วระบบของเราจ่ายไหวไหม ซึ่งเราจะหาคำตอบนี้ได้ด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า การวิเคราะห์ผลกระทบด้านงบประมาณ หรือ บี ไอ เอ ครับ มันคือการประเมินแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ถ้าเรานำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับทุกคนที่ต้องการจริง ๆ ระบบสุขภาพโดยรวมจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กันแน่ สไลด์นี้สรุปความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ไว้เลยครับ คือการวิเคราะห์ความคุ้มค่าหรือ ซี อี เอ เนี่ย มันจะถามว่าของชิ้นนี้มันคุ้มเงินไหม โดยมองที่ผู้ป่วยแต่ละคนในระยะยาวเลยนะ แต่ บี เอ ไอ จะถามคำถามที่ต่างออกไป แล้วก็ตรงกว่านั้นอีกก็คือ แล้วเรามีเงินในกระเป๋าพอจ่ายหรือเปล่า โดยจะคำนวณค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดของคนทั้งประเทศ ในแผนงบประมาณระยะสั้น ๆ หนึ่งถึงห้า ปีข้างหน้าครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่า กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้ทำไปเพื่อที่จะปฏิเสธการรักษาใคร แต่มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันจึงอยู่ตรงนี้เลยครับ HTA ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อปฏิเสธการรักษา แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้การตัดสินใจโปร่งใส แล้วก็เป็นธรรม เพื่อให้เราใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไปสร้างสุขภาพที่ดีที่สุดให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศให้ได้นั่นเอง
ในโลกที่การแพทย์มันก้าวหน้าไปไม่เคยหยุดเลยนะครับ การรักษาใหม่ๆ ก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็มักจะมาพร้อมกับราคาที่สูงขึ้นไปอีก คำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกันคิดต่อไปก็คือ เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าการตัดสินใจของเราในอนาคต จะยังคงทั้งชาญฉลาดและเป็นธรรมสำหรับทุกคน